สี่นิ้วของพี่คือสี่นิ้วสอดหรือสี่นิ้วโหลด
ดัดแหนบดีแม็กจัดให้ค่ะ ลูกค้ามาให้ช่างวัดระยะแล้วก็มาดูกันเลยนะว่าลูกค้าต้องการจะได้โหลดลงกี่นิ้วเรามาฟังกันค่ะ
ดัดอีกประมาณนิ้วครึ่งครับพี่
นิ้วครึ่งใช่ไหมจะเป็นสี่นิ้วใช่ไหม
เนี่ยประมาณสี่นิ้วสี่นิ้วของพี่คือสี่นิ้วสอดหรือสี่นิ้วโหลด สี่นิ้วสอด ถ้าสี่นิ้วโหลดอะเราถ้าสี่นิ้วโหลดจากเดิมก็คือเราดัดอีกหนึ่งนิ้วรวมกล่องสามเป็นสี่นิ้วแล้วอ่านั่นแหละ
อันนั้นมันจะอันนั้นเมื่อกี้สอด ถ้าถ้าถ้าสี่นิ้วสอดดัดลง
ถ้าถ้า ถ้าสี่นิ้วสอดมือเราเนี่ยสอดเนี่ย
อ่าอ่า อ่าครับ
จะต้องดัดอีกประมาณนิ้วครึ่ง
อ่าโอเคนิ้วครึ่ง
ใช่นิ้วครึ่ง
ครับ
ก็รวมกับก้อนก็จะเป็นสี่นิ้วครึ่ง
อ่า
ที่เราโหลดลงมา
ครับ
กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงานอีซูซุดีแม็กคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการจะให้ดัดแหนบแล้วก็ใส่แก้วเพลากลางนี่จะเมื่อสักครู่ก็ฟังช่างคุยกับลูกค้าไปแล้วนะว่าลูกค้าต้องการจะให้โหลดลงสเปคระดับไหนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยว เราก็จะมาทำการขึ้นแม่แรงใส่สามขาแล้วก็ถอดล้อออกมาเลยจ้า เพื่อจะทำการเอาแหนบออกมาดัดจ้าทุกคนค่ะ นี่ใครทราบมั่งว่าสรุปแล้วคันนี้โหลดลงกี่นิ้วใครรู้ก็มาเม้นตอบกันหน่อยนะจ๊ะถ้าใครตั้งใจฟังจะรู้เนาะโอเคค่ะถอดแป้นแหนบออกมาแล้วจ้าเสร็จเรียบร้อยยกแหนบลงมาเลยค่ะ หนัก <laughs> หนักด้วยเหนื่อยด้วยร้อนด้วยคุณค่ะประดนประเดประดังกันมาหมดเลยโอเคค่ะไปจ้ายกขึ้นไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการถอดแหนบบรรทุกออกจ้ะมากับช่างค่ะช่วยกันเนาะเหมือนเดิมค่ะเอาแหนบบรรทุกออกแล้วก็ วัดระยะจ้าช่างกระหาก็จะวัดระยะก่อนดัดทุกครั้งทุกรอบเลยนะคะเพื่อความชัวร์เนาะ เราจะต้องหาระยะให้ได้ก่อนนะถึงจะเอาไปดัดได้โอเคช่างนาก็ทำทำการกดแหนบจ้ะนี่จ้ะตามในคลิปเสร็จแล้วก็ยกลงมาค่ะแล้วก็มาวัดระยะกันเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะว่าได้หรือเปล่าอ้าวได้หรือยังได้แล้วช่างบอกได้แล้วนะแต่ได้แล้วแน่จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอะ ได้หรือยังคะสองตับอะคำคำรูปรูปยกขึ้นไปใหม่จ้า ไม่มั่นใจก็ต้องขึ้นไปกัดใหม่เออกดใหม่แล้วก็วัดระยะไม่ได้ขึ้นไปใหม่ค่ะคุณขามันไม่ได้ดัดง่ายๆนะแหนบเนี่ย <laughs> มันดัดยากมากเลยนะคะนิดนึงก็ไม่ได้หน่อยนึงก็ไม่ได้อีช่างของฉันโอเคค่ะวัดระยะค่ะ ได้ไหมคะได้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเอาแหนบบรรทุกมาประกอบเลยจ้าใส่เข้าไปค่ะแหนบบรรทุกจะมีสองแผ่นเนาะเราจะไม่ได้ชักแหนบออกนะคะ โอเคค่ะขันให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราจะยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะดูกล้องมันสะท้อนแดดสิคะเจิดจ้าจำหลัดมากเลยเสร็จแล้วยกใส่แหนบด้านหลังจ้ะแล้วก็มาใส่หูแหนบด้านหน้าเลยค่ะ อัดให้เรียบร้อยนะคะขันด้วยบล็อกไฟฟ้าแล้วก็บล็อกลมให้เรียบร้อยเลยจ้ะจากนั้นค่ะก็ยกก้อนโหลดขึ้นไปใส่เลยค่ะเอาสามขาออกใส่ก้อนโหลดแล้วก็ เอาสาแหลกเข้าไปใส่ค่ะแล้วก็แป้นแหนบมาฉีดโซนิกกันก่อนเพราะว่ากันมันจะปีนเกลียวกันมันจะลูดเข้ายากอะไรก็ว่ากันไปให้มันลื่นๆมันจะได้ใส่ง่ายๆเนาะเสร็จแล้วก็ขันน็อตด้วยมือจ้ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยบล็อกไฟฟ้าค่ะ ไม่รู้ที่อื่นเขาร้านทำกันแบบไหนเนาะเพราะร้านแต่ละที่มันจะทำกันไม่เหมือนกันเนาะยังไงก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะเพราะว่าร้านต่ายทำกันแบบนี้เนาะกับช่างโอเคค่ะหลังจากอัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใส่โช้คเรียบร้อยแล้วยึดสายเบรกเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเอาล้อเข้าไปใส่เลยค่ะ แล้วก็ขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมจ้ะช่างนางก็เดินมาทำอะไรคะปูที่นอนค่ะเพื่อจะทำการมุดเข้าไปใส่แก้เพลากลางจ้าคันนี้ลูกค้าใส่แก้เพลากลางด้วยเนาะนี่แล้วก็ไปแอบดูนี่จ้ะ อาขันให้เรียบร้อยช่างนางก็อัดแล้วก็ไปแอบดูนางกันเนาะส่วนแต่ก็อยู่ใต้ท้องรถนี่แหละค่ะช่วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขึ้นสามขาเอาแม่แรงออกเอาลงทรงก็จะประมาณนี้เลยเรียบร้อยแล้วจ้าถูกใจลูกค้าเรียบร้อยโอเคค่ะวัดปอนส่งงานได้ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระ